พช.นาทม ร่วมประชุมกำหนดแผนในการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนตามโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นครพนมสร้างสังคมอุดมสุขทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ประจำปี พ.ศ. 2565 พื้นที่อำเภอนาทม
ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่จำเป็นต้องช่วยเหลือนะครับ ใน 11 คนก็จะมีกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของการทำกินเรื่องของคนพิการนะครับซึ่งใน 11 คนนี้นะครับ เป้าหมายนะครับในปี 65 นะครับ ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ทางคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ หรือว่าพชอที่เป็นคณะทำงานที่ทางสาธารณสุขเป็นเลขานะครับ ก็ได้ จัดเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งในกิจกรรมของพชอที่จะต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้น
นายปรีชา สอิ้งทอง ประธานกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอนาทม ประชุมทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย พื้นที่ตำบลหนองซน เพื่อวางแผนการสร้างบ้านและซ่อมแซมห้องน้ำให้แก่ครัวเรือนยากจนเป้าหมายในพื้นที่ตำบลหนองซน จำนวน 2 ครัวเรือน ซึ่งจากการประชุมได้กำหนดดำเนินการจัดสร้างบ้านให้แก่ครัวเรือนเป้าหมายในวันที่ 28 และ 29 มกราคม พ.ศ. 2565 โดยมีงบประมาณในการช่วยเหลือจำนวน 50,000 บาท นายภูมีเถียงมี บ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 12 บ้านโนนสะอาด ตำบลหนองซน อำเภอนาทม อายุ 78 ปี อาศัยอยู่กับหลานชาย 2 คน ที่อยู่อาศัยไม่มีความปลอดภัย ห้องสุขาชำรุดทรุดโทรมและไม่ถูกสุขลักษณะ ในการแก้ปัญหาเบื้องต้นจะดำเนินการสร้างซ่อมแซมห้องน้ำให้กับครัวเรือนเป้าหมาย งบประมาณจำนวน 20,000 บาท กำหนดดำเนินการในวันที่ 28 และ 29 มกราคม 2565 ครัวเรือนที่ 2 นางวันเพ็ญชัยพล บ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 12 บ้านโนนสะอาด ตำบลหนองซน อาศัยอยู่กับสามีและลูกชายที่มีอาการทางประสาท ต้องเข้ารับการรักษาและกินยาระงับประสาทอย่างต่อเนื่อง และต้องเลี้ยงดูหลานสาวอีก2 คน มีอาชีพรับจ้างทั่วไป ที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรมและไม่มีความปลอดภัย ในการแก้ปัญหาเบื้องต้น ซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับครัวเรือน งบประมาณจำนวน 20,000 บาท กำหนดดำเนินการในวันที่ 28 และ 29 มกราคม 2565 เป็นต้นไป และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาทม ได้ส่งเสริมให้ครัวเรือนให้มีการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือนเพื่อลดรายจ่าย ครัวเรือนที่ 3 นายสมพงษ์สิงห์โพ อายุ 58 ปี บ้านเลขที่ 240 หมู่ที่ 5 ตำบลดอนเตย อำเภอนาทม อาชีพรับจ้างตัดหญ้า เป็นครัวเรือนยากจน เป็นผู้พิการตาบอดหนึ่งข้าง ที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรมไม่ปลอดภัย ในการแก้ปัญหาเบื้องต้น ได้มีการมอบวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างที่อยู่อาศัย งบประมาณจำนวน 10,000 บาท โดยครัวเรือนจะดำเนินการก่อสร้างบ้าน ร่วมกับผู้นำชุมชน ในวันที่ 26 มกราคม และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาทม ได้มอบเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว ให้ครัวเรือนปลูกไว้เพื่อบริโภค ในครัวเรือนเพื่อลดรายจ่ายในเบื้องต้น